โอ้สวยสวยสวยจ้า ไป เดินหาผักป่ากันต่อเธอทุกคน หาผักป่าไปลวกจิ้มกับน้ำพริกจ้า ไปไปไป จะได้ผักอะไรมาลวกจิ้มมั่งวันนี้ ป้ากุ้งจะพาเก็บผักป่าจ้า เสียงนก ป้าจ้าทุกคน เยอะมาก นกจ้า สวยนะ ตัวเบอเริ่มเลย แล้วนี่ก็ยอดสะเดาจ้ะ สะเดาฝรั่งเนาะ ยังเก็บไม่ได้เลยจ้ะทุกคน ก็อยู่ใกล้น้ำมากเลย ป้ากุ้งกลัวตกน้ำจ้า <laughs> ป้า เดินเลาะต่อจ้านู่นงามเลยหนูโอ้โห สวยจ้า สวยมากเลย หงน้ำ <laughs> หงน้ำสวยจริงๆเลย โอ้ยอดสะเดา ยอดสะเดาฝรั่งงามมากเลยทุกคน นี่ เขาเรียกผักเจ้าชู้จ้า เก็บไปลวกจิ้มกันเลยเนาะสักกำหนึ่งจ้ะไม่เอาเยอะหรอก รังอ่อนๆเลย เนี่ยมันเกาะเห็นไหม เกาะเสื้อติดเลยเนี่ย เยอะมากเลยจ้ะทุกคน เนี่ย เลือกเก็บได้เอาอวบๆเอายอดอวบๆเนาะทุกคนเนาะ นี่ จ้ะ อุ๊บอุ้ย โดนตำแย ตำแยตัวนี้น่ะปากเจ็บมากเลย อุ๊บเยอะมากเลยอยู่ปนกันเนี่ย คัน ตำแยฝรั่ง กินได้เหมือนกันนะตำแยฝรั่งอ่ะ แต่ป้ากุ้งไม่เก็บเนาะ ไม่ได้เอาถุงมือมา เก็บมือเปล่าไม่ได้อ่ะป้ากุ้งอ่ะไม่ถนัดมันคัน เก็บไปลวกจิ้มจ้ะทุกคน ตำแยปักป้ากุ้งเรื่อยเลย ทำไงดี ไม่ได้เอาถุงมือมาด้วยป้ากุ้งก็ลืมลืม เขามีทุกที่เลยอ่ะตำแยฝรั่งอ่ะเนี่ยเห็นไหม เก็บทีไรดังเปี้ยอุ้ยน่ะตอดอีกแล้วโอ้โหตำแยตอด เลือกเอา ตำแยก็เยอะ ผักเจ้าชู้ก็เยอะดู อวบ ลวกจิ้มกระป่นจ้าทุกคน อร่อยอยู่นะ อึ๊บโอ้ยตำแยต่อยอีกแล้ว โอ้ย เยอะแยะไปหมดเลยมันอยู่ปนกัน โอเคจ้ะทุกคนได้แล้วเนาะกำหนึ่ง เดี๋ยวป้ากุ้งจะไปหาดูว่ามีผักอะไรให้เก็บอีกเนาะ ป้านี่จ้ะทุกคน ผักหญ้าอีกชนิดหนึ่งที่กินได้จ้านี่ อันนี้ก็กินได้นะคะอร่อยนะ กินคล้ายๆกระถินจ้ะ กินออกกระถินกระถินเลยจ้าทุกคน กินได้นะป้ากุ้งจะเก็บ ยอดอวบๆเลยทุกคน นี่ กินได้จ้ากินสดก็อร่อยนะ แต่ป้ากุ้งจะไปลวก เอาไปลวกกินพร้อมกับ ผักเจ้าชู้ที่เก็บมาตะครู่นี้เนาะ เอาอย่างละกำละกำจ้าทุกคนนี่ ลวกจิ้มปลอดภัยกว่าจ้า ป้ากุ้งเดินเลาะหาดูไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรนะ ต้นผักเสี้ยนน่ะ ไม่เจอจ้ะ ทำไมเขตอื่นประเทศอื่นเขามีเยอะจังเลย ผักเสี้ยนฝรั่งอะ ป้ากุ้งหาไม่เจอเลยที่นี่ไม่มีนะคะทุกคนหาไม่เจอจ้ะ หรือมันต้องไปไกลกว่านั้นก็ไม่รู้อะ ป้ากุ้งไม่ไปไกลหรอกอยู่เลาะเลาะน้ำนี่แหละจ้าเลาะเลาะแม่น้ำเนี่ย นี่ เก็บกระถินฝรั่งดีกว่าเนาะนี่เห็นไหมดอกเขาสวยนะสีม่วง ดอกสวยมากจ้า ต้นกำลังอ่อนๆเลยทุกคน เอาอย่างละกำละกำจ้ะ ไปลวกจิ้ม น้ำพริกปลากระป๋องอีกตามเคยจ้าทุกคน สุดยอดจ้า ยอดงามๆนี่ เก็บสนุกเหมือนกันนะทุกคน เก็บสนุกเก็บเพลินเลยจ้า ต้นกำลังอ่อนๆ ต้นเล็กๆทุกคนต้นไม่โตหรอกจ้ะ นี่จ้ะทุกคน เลือกเอาเนาะเยอะแยะไปหมดเลยจ้ะทุกคน นี่จ้ะ นี่ เอาละ เนาะ โอ้ เสียงอะไรนะ โอ้เสียงอะไรนี่ เสียงเขียด ใช่ไหมทุกคน กุ้งได้ยินเสียงเขียดร้อง เนี่ย เขียดหรือเป็ดไม่ใช่นะ ได้ยินไหมทุกคน โห ร้องน่ากลัวแฮะ กลับดีกว่า